ไอ้ยางเพลาขับเก่าก็มีเลยแต่ผมไม่รู้วางไว้จากไหนถ้าขยันหานะมีอยู่
มีใช่ไหมจ๊ะ
มีผมถอดแต่ไม่รู้โยนไหน ผมเปลี่ยนมานั่นเองเขาก็ถอดโยนมันเท่ากันหมดเท่ากันหลายยี่ห้ออยู่
ผมมีอยู่ สองตัวอยู่บ้านเก็บไว้ มันไม่ขาด
นั่นแหละโอ้ยเป็นไม้เหอะ200 กว่าบาท
เก็บ
เอาไอ้ครีมตรงๆอ่ะตัวเล็กก็ได้ตัวนั่นได้อยู่นั่นแหละอีกตัวหนึ่งอ่ะ นั่นแหละใส่นี่เข้าไปในกล่องคืน อย่าหายนะว่าผมจะสะสมครบผมซื้อทีละตัวนั่นน่ะเอาจริงซื้อทีละตัวทีละตัวกว่าจะครบอ่ะ ทรมานกูจนถึงไม่ให้ใครใช้ไง
นี่ก็จะน้อมเอง
ถ้าคนอื่นใช้มันงัดแล้วพังไงถึงไม่ให้ใช้อ่ะเอาเนี่ยอย่าจะงัดแล้วเห็นไหมอย่า ผมถึงไม่ให้ใช้ไง นั่นแหละ เอาแค่นั้นเองไม่ยากอะไรเพลาขับก็ถอดว่าเอาอะไรมาพูดเลยกระดาษดัดลังอ่ะ เดี๋ยวเจ้าของรถเขาว่าเอาเพื่อน ดัดลังหน้าอูแยะเว้ยนี่ข้างหลังเนี่ยโอ้ไม่ใช่ข้างหลังน่ะถูกแล้ว ไม่อยู่หน้าอูถูกแล้ว โอ้ยกล้องดำอ่ะไหนกล้องเช็ดกล้องหน่อยสิ โอ้ยกล้อง ปูเนี่ยตรงนี้ก็ได้ครับให้มัน ถ่ายลง YouTube ไอเขา แหมไปอย่าไปใช้ลมยิงไอ้ยางฝาครอบเมื่อกี้น่ะโอ้ยอย่าใช้บล็อกนี่ยิงนะ
ครับ
ใช้มือ ไอ้ใช้2 นาทีเสร็จใครเขาใช้ให้ใครเองวะ ท่านเล่น5 นาทีจบ คนอื่นเขาทำ2 ชั่วโมงแหม ผมเตือนไม่ทันเมื่อกี้ เราสาดึงมาทางเนื่องตรงนี้แล้วเมื่อกี้นะ เอาค้อนเคาะไม่ค้อนเนี่ย เคาะเจ
ถอดไหมตัวนี้ต้องถอด
ถอดเลยถอดเลย ไม่ถอดแล้วมาใส่ผ้าเบรกข้างล่างข้างนอกแล้วใส่มันจะง่ายกว่าเยอะ เอาค้อนตีเลย นั่นแหละเคาะไปเอาด้ามมันอ่ะไม่เอาด้าม ไม่เอาตรงด้ามมันอ่ะ ตรงนั้นแหละเอาฝั่งนี้ตีอ่ะ ไม่เอาฝั่งนี้ตีอ่ะ เอาค้อนจับ ขับตีงั้นอ่ะแม่นแล้วถูกต้อง ออกแล้ว เอาถอดมาเหอะอาจจะระเบียเรียบร้อยรถเราเองก็กลัวอะไรจะบีลูกปืนล้อ โอ้ถ้าวันนี้ถ้าไม่ได้ทำก็ไม่ได้ทำเลยนะ
ครับ
เอามันต้องบำรุงรักษาอาทิตย์หน้าก็ทำข้างนู้นทีละอย่างปรับจารบีลูกปืนล้ออะไรก็ว่าไป ดีกว่านั่งหายใจทิ้งไปทำที่บ้านมันเหงาคนเดียวอ่ะอยู่นี่มันมีคนทะเลาะเอาจริง เครื่องมือพร้อมมีคนทะเลาะที่บ้านหนูมันไม่ง่ายหรอก
ครับ
เอาจริงนี่ผมอยู่คนเดียวผมก็ทำแค่นี้ผมก็ได้แล้ววันหนึ่งอ่ะไม่เดือดร้อนเลยนะถ้าพูดไปนะ
สบายสบายเลย
เอาวันละ400-500มันเดือดร้อนอะไร
อืม
แล้วไม่ต้องรับผิดชอบด้วยผมฉลาด
อืม
จริงเมื่อกี้ทำเมื่อกี้ก็ได้เขามีเงินอยู่ แต่เราทำวันนี้มันไม่ได้มันไม่สนุกต้องพรุ่งนี้
นี่มันเร็วเกินเหรอ
ไม่มันไม่สนุก2 คนนี่พอ2 ชั่วโมงอะทำเมื่อกี้น่ะ แต่มันไม่สนุกไงต้องพรุ่งนี้ไปทำที่อื่นวะมีแต่แพงมีถูกหรอก แล้วถอดนี่ไปเดี๋ยวนี้นี่ถอดนี่ก่อนถอดเพลาขับก่อน ไม่ถอดเพลาขับออกก่อน
อ่ามัน
มันออกไม่ได้ออกได้ไหม เอาออกได้ถอดลูกหมากเลยงั้นอ่ะลูกหมากบนอ่ะ ไม่ถอดลูกหมากบนก่อน
ดูก่อนว่า
ไม่ถอดลูกหมากบนถอดไปเชื่อผม
ถอดตรงนี้หรอ
มาถอดตัวนั้นปิดมันอ่ะครับ ถอดลูกหมากบนเสร็จก็ถอดอันนี้มันหล่นได้อยู่ ผมถอดแล้วที่แล้วเองถอดไปถอดลูกหมากบนก่อนให้มันหล่นเลย หมากล่างก็ถอดน็อตเบอร์17 4 ตัวเลยง่ายกว่า เอาครีมปากแหลมมาวะ ไม่ไปหาครีมปากแหลมมา นั่นแหละ แล้วลูกปืนนี่เคยอัดจาระบีไหม
ยัดไว้อยู่
อัดบ่อยแล้วไปงั้นถ้าไม่เคยอัดก็ถอดมา
ไม่ได้
ถอดลูกหมากบนก่อน แล้วก็ถอดพินไปเอาหินเจียห่างๆหน่อยเดี๋ยวแตกวางนั้น ถอดลูกหมากบนแล้วก็เลี้ยวแล้วก็ทุบแค่นั้นเองง่ายๆ เลี้ยวไปนู้นหมดอ่ะ ครับผมแม่นแล้วดึงมา ไอ้ ถอดน็อตลูกหมากล่าง4 ตัวก่อนง่าย เอาตะเข้ออกอ่ะ อีกเยอะเลยห้ามค้างมันเกือบหลุดอีกพอทุบไป พอแล้ว อ่อนทุบลุกขึ้นนะ ไม่ลุกขึ้น ไม่ลุกขึ้นลุกขึ้น นั่นแหละพอดีเบาๆช้าๆเบาๆแรงเยอะ ปอกสองปอกออกแล้ว พอตีจากข้างบนตรงๆไม่เดี๋ยวจ้าแม่นแล้ว ตีสองที เห็นไหมมันมีสูตรอยู่พอ
ตอนล่างคืออะไร
ถอดน็อตตัวใหญ่เลยก็ได้ถอดน็อตก่อนก็ได้เหมือนกัน แล้วดึงมาเลยมันมีสูตรอยู่เพราะเราขึ้นตะเข้ไว้แล้ว hammer เคาะหน่อย นั่นแหละ ต้องเคาะกลางๆเดี๋ยวไอ้นั้นมันแตก แล้วก็ค้อนทุบแรงๆ2 ทีออกแล้วแล้วก็ถอดนั้นทีหลังได้เพราะเราขึ้นตะเข้ไว้แล้วไง
อืม
ถ้าไม่ขึ้นตะเข้มันจะถอดยาก โอ้ยผมเคยใส่ผิดแม่ง3 ชั่วโมงไม่เข้าใส่ปิ้นไม่ได้แค่ถึงทุกวันนี้ สมัยก่อนโง่จริงเลยไม่มีสมอง ลุกขึ้นเนี่ย ไม่ลุกขึ้น
ลุกขึ้นตีไปหรอ
ครับตีแบบนั้นแบบเดียวกันเอามือชี้ก่อนนี่นั่นลุกขึ้นนี่ลุกขึ้น เนี่ยเหมือนวงกอล์ฟอ่ะวงสวิงกอล์ฟอ่ะ
นี่
แม่นแล้วเหมือนกอล์ฟอ่ะนั่นแหละ
เออ
ทีเดียวพอ นั่นแหละ3 ครั้ง อีก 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 ถอดน็อตข้างบนออกไปพอถอดน็อตข้างบนออกเลย หมากบนอ่ะถอดออกเลยน็อตมัน ตกแล้วแหละ ผมทำหมดไปตั้ง20,000 กว่าบาทรุ่นนี้ ทำลูกหมากทำอะไรรถคนอยู่โรงพยาบาลอ่ะ20,000ไม่พอใจจองรถอ่ะ ถือเงินมา20,000 กว่าซื้อมาให้แปลงหมดโอ้ ยังวิ่งอยู่ในโรงพยาบาลอ่ะเขาซื้อไอ้ชุดยกอ่ะ ตีเลยงั้นแหละไม่ตีข้างล่างก่อนให้มันหล่น วางมันตกใส่ขาเด้อลุกสูงหน่อย ตกแล้วมั่งพอหล่นแล้ว พอ ดึงออกมาออกแล้ว ไม่ดึงตัวบนออกแล้ว เดี๋ยวมันตกลงไปเองแหละเอาตัวบนออกเลย ครับผมแล้วก็ดึงเพลาขับออก ดันตัวบนขึ้นไป มือแรงๆหน่อยงัดลูกหมากบนขึ้นอ่ะเอาอะไรงัดอ่ะ ไม่แล้วแล้วดึงมาเลยออกแล้ว ดึงเพลาขับออกไปตอนแรกผมจะนึกว่าถอดไอ้นั้นออกนะถอดไอ้ปิ้นข้างบนอ่ะ แต่ก่อนผมรักไกลงั้นแหละถอดตัวเดียว เอาเชือกมาผูกเพลาขับไว้
ไว้อย่างนี้ก็ได้ครับ
ครับเชือกมาผูกไว้แล้วก็ถอดน็อต4 ตัวเนี่ยเบอร์อะไร17บ้าง7ต้องอย่างนั้นแหละถึงงั้นไม่ออก มันติดไอ้ตะเข้ไหม ถอดน็อตลูกหมากล่างได้ไหม
ไม่
ไม่ติดก็ถอดไปขับเบอร์17อ่ะ ถอดเลยคลายรวมหมด เบ็ด4 ตัว แต่ว่าไอ้นั้นหล่นใส่มือหน่อยดุมล้ออ่ะ ตีให้มันหล่นไหมเอาค้อนตีอย่างล่างอ่ะตีเลย ตีลูกหมากอ่ะ
ตัวนี้เหรอ
ตีไม่ตรงๆเลยเราทิ้งอยู่แล้ว งั้นตีไป นั่นเห็นไหมหล่นใส่มือจริงๆเห็นไหมผมบอกผิดที่ไหนอ่ะ ปึ๊บเลยถอดลูกหมากไปจบแค่นั้นแหละ ไอ้เรื่องโหดแต่ผมชำนาญ เอาอันนั้นผูกไว้ได้ไหมเอาเชือกผูกเพลาขับอ่ะ ผูกไว้ลูกหมากบนอ่ะ อย่างนั้นอ่ะเอาเชือกผูกจบเลยเด้อไหนเชือกนี่เชือกเต็มเลย เดี๋ยวมันตกมาเกียดแก้อีก นู่นเชือก ง่ายเขียวๆนั่นก็ได้หมดเหมือนกัน ยกมาตัดเอาก็ได้ยกมาเลยนั่นแหละ ครับ หมากบนเปลี่ยนง่ายเปลี่ยนทีหลังก็ได้ โอ้ยผมถอดไม่ออกมานะโคตรแค้นเลยไว้ช่างมัน
โอ้แน่นอยู่นั่นแหละ
ช่างมันช่างมันเปลี่ยนไปวัด ครับครับวัดไป
ได้อยู่
ผมถอดไม่ออกผมโคตรแค้นเลยไม่เปลี่ยนตัวหลังมันง่ายไงไม่เหมือนตัวล่างตัวล่างยาก
มันค้ำนะ
ครับ มัดไอ้ตรงข้างนอกเลยทำห่วง คือเราไม่ต้องมัดอะแต่ มันมีแต่ <laughs> มัดไป
สบายใจ
เอาตำราไม่ต้องมัดหรอกแต่เรางั้นมัดไปเลยนั่นแหละงั้นแหละมัดไปนั่นแหละแค่นั้นจบพอเจ้าสวยงาม วางหล่นใส่มือเหรอ คลายไปเบอร์17ตัวยาวครับดำแข็งเด้อ
ผมไม่ได้ถ่ายตั้งแต่มันคันอยู่เนาะ
ขับอยู่มันจะไปไหนมัน ลงได้มันจะเท่ไปเลยลงไปเลยลงไป ขึ้นดุมมันไม่ต้องขึ้นก็ได้ถอยไปพอล็อกไว้ ผมถึงให้ใส่สำขาไงนั่นแหละ ถอดเลยได้แล้วบล็อกเปียดท่านอ่ะ เนี่ยบล็อกเปียดท่านอ่ะถอดเลยตามแข็งอ่ะ โยนวันนี้มานี่หมดให้หมดเลยเนี่ยโยนเครื่องมือ เนี่ยโยนมานี่หมดเลยโยนมาทั้งหมดอ่ะ เนี่ยตรงนี้วางบนลังก็ได้จบ ทั้งหมดเลยเกะกะ เอาลูกบล็อก17ตัวยาวอ่ะนั่นแหละ เอาด้ามแข็งก่อนเนอะอย่ายิงนะ อย่างนั้นแหละเดี๋ยว สองคนทะเลาะกันเนี่ยเดี๋ยวเห็นไหมแค่นั่งออกแล้วดึงไปแป๊บ แป๊บน้อยข้างมือท่านอ่ะไม่แป๊บอย่าไปตีนั่นแหละดึงเบาๆนิ่งๆมันแล้วป๊อกแค่นั้นแหละจบพออีก3ตัว รุ่นนี้ผมเล่นบ่อย แม่งโคตรแค้นเลยแกตัดมาแล้วก็มีถอดไม่ออกตัดแล้วนั้นอ่ะ ไม่ออกเลยแหละตัดเลย มันต้องสูตรนี้เท่านั้นบล็อกลมยิงก็ไม่ได้น็อตหวานวันนั้นบล็อกลมยิงน็อตหวาน3 ชั่วโมงน็อตตัวเดียวทีนี้สนุก4 ตัวเลยนะ ถ้ามันออกแล้วงี้มันง่ายครับ บอกอยากดวลอยากดวลช่างกันเลยบล็อกลมยิงทีนี้น็อตหวานซะสมหน้ามึง <laughs>
ด่วนเนาะ
อีก2 ตัว ผมเคยใส่น็อต2 ตัวแล้วอีก2 ตัวไม่ได้คันแน่นนะดีแม็กอะเจ้าของรถวิ่งไปปีหนึ่งอะ แล้วกลับมาเปลี่ยนที่ผมอะไรแม่งโคตรขำเรื่องนี้ พูดไปอายเขา ผมขันตัวหน้า2 ตัวแน่นแล้วเนาะไอ้ตัวหลังผมใส่น็อตได้แต่ผมไม่ได้ยิงบล็อกลม วิ่งไปได้ประมาณปีกว่าแล้วมาเปลี่ยนกับผมนี่แหละลูกหมาก วันนั้นไม่ ทำไมถึงยังไม่เปลี่ยนก็ไม่รู้วันนั้นเลยขันก็ไปคืน โอ้ยเดี๋ยวเสียของ เดี๋ยวเจ้าของเขาจะว่าเจ้าของพาดิสเบกอ่ะ เดี๋ยวเจ้าของรถเขาว่า ไม่ต้องยิงจากข้างล่างครับข้างบนเอาปากตายจับอย่างเดียว ครับต้องถอดจากข้างล่างถอดทางนู้นอีกตัวหนึ่งอ่ะยังไม่ถอด เนี่ยตัวหน้าน่ะ นั่นแหละถอดไปเลย
ตายแล้ว
หายแล้วบอกเอาบล็อกไฟฟ้ายิงไป แล้ว17ปากตายมาจับ ถอดตัวในก่อน ตัวในมันจะไม่หมุนตามนะ
ยิงไว้มั้งได้
ยิงได้ยิงเลย ตัวในจะไม่ค่อยหมุนตามหรอกมันอยู่แน่นอยู่ ถอดลูกหมากล่างครับISUZUดับเบิลไอเหมือนงานง่ายๆแต่บางครั้งก็ไม่ง่ายหรอก ช่างเขาก็เป็นอยู่แต่มัน ทำลง YouTube ก็ต้องอย่างนี้แหละ ต้องโวยวายหน่อยมันไม่มีใครดู บอกงานง่ายๆก็ใช่อยู่แต่งั้นก็ถอดเองแล้วเขาก็อย่าทำหมดทานหมดไม่มีเรื่องนะไม่ได้ ของใหม่อยู่ทานหมดได้ยังไง จุดมุ่งหมายที่ซื้อมาคือแค่นี้แหละ ครับ พอเราคันมือกว่าจะได้อะนี่ฟืดฟืดฟืดจบ อ๋อข้างในไม่ต้องจับดูมันขยับไหมไม่ต้องจับเอามือกดไว้เบาๆผมว่าไม่ขยับอ่ะ ขยับไหมเขาขยับว่ะ ท่านไม่ต้องไป ทำดินเลยเห็นไหมแค่นั้นเอง เห็นไหมง่ายไหม
แต่ว่าไม่มีปัญหาใส่ยาก
ไม่ตอนใส่ก็เหมือนกันนี่แหละ ตอนใส่ต้องใส่เพลาขับเข้าไปก่อนนะ
ครับผม
แล้วก็ลูกหมากใส่เรียบร้อยตัวล่างแล้วก็ดันแล้วก็ใส่น็อตนี่ทีหลังตอนใส่นะ น็อตเนี่ยใส่ทีหลัง คือดันไปทั้งยวงเลยมันงั้นยาก ถ้าเราไปใส่แบบตอนถอดไม่ได้มันใส่ไม่เข้า ต้องขึ้นที่เคมสูงกว่านี้หน่อยหนึ่ง ให้มันใกล้ไอ้ปีกนกบนอ่ะ งั้นไม่ได้ผมเสียค่าโง่ตรงนี้แหละ2 ชั่วโมงแหม เจ้าของรถไม่ให้เราถอดไอ้นั่นอ่ะ นี่พี่จางงัดเอาไปเราก็ ผลสุดท้ายไม่ได้ต้องถอด
เชื่อเข้าไป
แต่เราก็อยากงัดเอาเหมือนกันเนาะแต่มันไม่ได้ไง ผลสุดท้ายก็ต้องถอด แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้แกก็มาทำไมเนี่ยมาแล้วกันรับโทรศัพท์ด้วย ช่วงล่างได้เงิน
ไอ้คนจะมาให้ทุกวันเลย
โอ้ยมาก็ยอกกระแจ๊กก็ยอกแจ๊กอะทำไปเถอะ ได้กี่ร้อยก็ช่างมันทำมาเดี๋ยววันไหนมันฟลุกๆก็ได้อยู่ เดี๋ยวผมเติมให้นะมันไม่ถึงอ่ะไม่ยากหรอก ในช่วงนี้ผม เครียดไม่ต้องเอาออกไว้งั้นน็อตไม่ต้องเอาออกครับ ใส่ไปเลยทั้ง4 ตัวน่ะ เอาลูกหมากมาใส่เลย
โอ้
มันรวมไม่ต้องไปดูหรอก
เดี๋ยวดูมัน
ครับ
ต้องแต่งหัวนั้นก่อนมันโดนค้อนมา
ไหน
ค้อนของตัวของพี่จ๋าให้ผมเนี่ย
ไอ้น็อตนั่นนะนี่เจียร์เดียวเข้าแล้ว
โดนค้อนมาแล้ว
ครับ